สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการขยายถนนสี่เลนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับจากแยกทางหลวงหมายเลข 332 แยกเจถึงแยกอู่ตะเภาระยะทาง 14 กิโลเมตรซึ่งตอนนี้สร้างเสร็จไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายสราวุธทรงศรีวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่ากรมทางหลวงโดยสำนักก่อสร้างทางที่ 2ดำเนินการก่อสร้างขยายถนน 4 ช่องจราจรทางหลวงหมายเลข 332 สายแยกทางหลวงหมายเลข 3 แยกเจบรรจบทางหลวงหมายเลข 3 แยกอู่ตะเภาจังหวัดชลบุรีระหว่างกิโลเมตรที่ 0 ถึงกิโลเมตรที่ 14 ระยะทางรวมประมาณ 14.47 กิโลเมตรตอนนี้แล้วเสร็จตลอดสายนะครับโดยถนนสายดังกล่าวเป็นทางเชื่อมโยงตัวชุมชนถึงสถานที่สำคัญของจังหวัดชลบุรีได้แก่หน่วยงานราชการต่างๆและท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภามีจุดเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่ 0 บริเวณแยกเจอำเภอสัตหีบถึงจุดสิ้นสุดกิโลเมตรที่ 14 บริเวณแยกอู่ตะเภาจังหวัดชลบุรีระยะทางรวม 14.47 กิโลเมตรเนื่องจากในปัจจุบันมีปริมาณการจราจรเพิ่มมากขึ้นทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางโดยกรมทางหลวงนะครับเล็งเห็นความสำคัญนี้จึงได้ดำเนินการก่อสร้างขยายเพิ่มช่องจราจรจากเดิม 2 ช่องจราจรไปกลับเป็นมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด 4 ช่องจราจรโดยเป็นผิวจราจรแบบแอสฟัลต์คอนกรีตมีสะพานข้ามแยกจำนวน 2 แห่งคือสะพานข้ามแยกเกษมพลและสะพานข้ามแยกตลาดสระแก้วพร้อมงานติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างตลอดเส้นทางโดยใช้งบประมาณ 797 ล้านบาท เมื่อโครงการแล้วเสร็จนะครับจะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรหนาแน่นระบายรถจากจังหวัดชลบุรีสู่จังหวัดระยองทำให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งและโลจิสติกส์ของภาคอุตสาหกรรมเติมเต็มโครงข่ายการคมนาคมขนส่งในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุน กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาล และนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ นี่ก็เป็นข่าวการพัฒนาในท้องถิ่นที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเรา ขอบคุณข่าวจากประชาสัมพันธ์กรมทางหลวงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ